นมัตถุพุทธานังขอนอบน้อมด้วยองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า นมัตถุโพธิยาขอนอบน้อมพระโพธิญาณ นะโมวิมุตตานังขอนอบน้อมพระผู้หลุดพ้นแล้ว นะโมวิมุตติยาขอนอบน้อมพระวิมุตติธรรม ขอน้อมคารวะอปจายนธรรมท่านพระเถรานุเถระ เจริญพรท่านสาธุชนคนใจพระ ปุจฉาวิสัชนาปัญหาธรรมะกับเจ้าคุณพระศรีธรรมภาณี พบกันในวันนี้ตรงกับวันพระขึ้นแปดค่ำเดือนสิบเอ็ด ปฏิทินสากลตรงกับวันพฤหัสบดี ที่สิบสี่ตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ วันพระหน้า ก็จะถึงวันมหาปวารณา ชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าออกพรรษา อีกเจ็ดวันเท่านั้น จะออกพรรษากันแล้ว เร็วเหลือเกิน อันคืนวันผ่านไปแลลับล่วง ท่านทั้งปวงเร่งอุตสาหากุศล พลันรำลึกนึกถึงรำพึงตน อายุคนคงไม่ยืนถึงหมื่นปี ท่านว่าไว้ดังนี้ ว่าเราอยู่ใน ช่วงระยะเวลาอันสำคัญ อย่าประมาทเป็นอันขาด ทำหน้าที่ทำชีวิตเราให้ดี เพิ่มผลพูนบารมีของเรา ให้จริงๆขึ้นไป บุญยิ่งทำยิ่งมาก บุญทำยิ่งมี ยิ่งมีความสุข ทำงานทำอาชีพอย่าลืม ก็ทำบุญสะสมต้นทุน ที่สำคัญเอาไว้ด้วย บุญของท่าน ก็คือบุญที่เกิดจาก ฟังพระเทศน์ให้ฟัง บุญของอาตมภาพก็ได้บุญจากที่เทศน์ให้โยมฟัง เราได้บุญด้วยกันทั้งคู่เลย นะตั้งใจฟังวันนี้นะวันนี้มีข้อปุจฉาว่าอะไรเอ่ย มีข้อปุจฉาว่า ถิ่นที่น่าอยู่อาศัยมีลักษณะอย่างไร ถิ่นที่น่าอยู่อาศัย มีลักษณะเป็นอย่างไร วิสัชนาเจ้าคุณพระศรีธรรมภาณี ขอวิสัชนา ให้ทุกท่านได้อบอุ่นใจ ว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ตอนนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้ นะเราจะอยู่ตรงไหน อยู่ในถิ่นในประเทศใด มีความปลอดภัย อยู่ตรงไหนประเทศนั้นถ้าหากว่า มีการป้องกันโควิดดี สถานที่นั้นถิ่นนั้นประเทศนั้น น่าอยู่อาศัย พระพุทธองค์ ได้ตรัสว่าปฏิรูปเทสวาโส การอยู่ในถิ่นอันเหมาะสม เอตัมมังคลมุตตมัง นี้แหละได้ชื่อว่าเป็นมงคลอันสูงสุด การเลือกถิ่นที่อยู่อาศัย เป็นสิริมงคล เป็นความดี ของเราท่านทั้งหลาย เลือกถิ่นดีที่ดีชัยภูมิดี กำชัยไปครึ่งหนึ่งแล้ว หลายท่าน ต้องการซื้อบ้านเป็นที่อยู่อาศัยอันถาวรสักหลังหนึ่ง ก็ต้องเลือก นะหมู่บ้าน เลือกเคหสถาน บ้านที่เราจะซื้อนั้นอยู่ในชัยภูมิที่ดี และเป็นถิ่นที่ดีเหมาะสมในการที่จะ เป็นบ้านที่พักอาศัย ถ้าจะซื้อไร่ซื้อนา ก็ต้องพิจารณาให้ดีว่าถิ่นที่ที่เราจะไปซื้อนั้น เหมาะกับอาชีพที่เราจะลงไปทำหรือไม่ ก็ต้องพิจารณาให้ดีว่า ถิ่นที่นั้นมีความเหมาะสม กับความเป็นอยู่กับอาชีพที่เราจะไปทำอย่างไร ถ้าเลือกดี และ อยู่ในถิ่นนั้น ทำประโยชน์ให้กับถิ่นนั้น ตัวเราก็ได้ชื่อว่า มีมงคลในชีวิตอยู่ในตัวของเรา โดยไม่ต้องไปวิงวอนร้องขอจากผู้ใด เลือกสถานที่อยู่ที่ดีๆที่ทำงานที่ดีๆสอดคล้องตรงกับ อัธยาศัยหรือจริตของเรา ได้ตังได้ตามความปรารถนาของเรา เราก็มีความสุขไปแล้ว อย่างอื่นเป็นเรื่องของวิริยะอุตสาหะ ดังนั้นท่านทั้งหลาย คำว่าถิ่นที่อยู่อาศัย ที่ดีๆมีลักษณะอย่างไร ปฏิรูปเทสวาโสการอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เป็นมงคลสูงสุดของชีวิต การอยู่ในถิ่นที่เหมาะสม ถิ่นใดล่ะที่เหมาะสม ถิ่นที่เหมาะสม น่าอยู่น่าอาศัย แล้วก็น่าเข้าไปทำงาน มีลักษณะสามประการด้วยกัน เรียกว่ามีความสมบูรณ์ทั้งสามภาพ หนึ่งกายภาพ คือลักษณะที่เป็นกายภาพ กายภาพก็คือสิ่งแวดล้อม เครื่องอำนวยความสะดวก กายภาพนี้เป็นด่านแรกที่เราต้องเลือก ไม่ว่าจะไปทำงาน ก็จะเลือกสถานที่ที่ทำงานนั้น สามารถที่จะเดินทางไปถึงได้รวดเร็วประหยัดเวลา หากว่าจะซื้อบ้าน ก็ต้องดูระบบสาธารณูปโภคว่ามีครบครันแล้วหรือยัง ระบบกายภาพที่บอกว่าเป็นถิ่นที่อันเหมาะ เป็นถิ่นที่สถานที่ที่เราจะเข้าไปอยู่ ต้องมีความสมบูรณ์ครบครันดังนี้ น้ำไหล ไฟสว่าง ทางดี มี ไวไฟ ฟรี และที่สุด ปราศจากมลภาวะอันเป็นพิษ ถ้าถิ่นนี้มีลักษณะอย่างนี้ ก็เป็นถิ่นที่เราจะต้องไปอยู่อาศัย อยู่อาศัยแล้วเรามีความสุข ได้รับความสะดวกสบาย น้ำไหลไฟสว่าง ทางดี ไวไฟดี แล้วก็มลภาวะไม่เป็นพิษ ถ้าได้ชัยภูมิอย่างนี้มีลักษณะอย่างนี้ เราไปอยู่ตรงนั้นก็สะดวกสบาย มีทุกสิ่งทุกอย่างครบครัน ไม่ใช่ว่าฝนตกหนักๆไฟดับ ไฟไม่พอใช้ ก็ทำให้เครื่องไฟฟ้าที่ใช้ในบ้านนั้นเสื่อมสมรรถภาพไว นึกจะติดต่อทำงานเอาบ้านไปออฟฟิศ แต่อินเทอร์เน็ตไม่แรง ไวไฟ ไม่ดีนะงานของเราก็ไม่สำเร็จดังที่เราคิด ออฟฟิศที่พัฒนาอย่างดีลงทุนอย่างดี แต่ ไวไฟ ไม่แรง หรือบางครั้งต้องหงุดหงิด ต้องเช่า ไวไฟ ราคาแพงดังนี้เป็นต้น ก็ทำให้งานที่เราติดต่อประสานงานไปข้างนอกไม่สำเร็จผล จะขายของทางออนไลน์ก็อยากเย็นเข็นใจ ติดติดดับดับ สัญญาณภาพสัญญาณเสียงไม่เสถียร ก็เป็นเรื่องที่หงุดหงิดใจ ถนนหนทางหากว่าเป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่มีใครเข้ามาดูแล การเดินทางอาจจะเกิดอันตรายได้ และในที่สุด พาหนะที่เราใช้ก็จะสึกหรอ ซ่อมแซมก่อนระยะเวลาที่กำหนด หรืออยู่ในที่นั้น อะไรดีทั้งหมด แต่ว่ากลิ่นขยะ เหม็นน่าดู อยู่ใกล้กับสิ่งปฏิกูล นะมีฟาร์มหมูฟาร์มไก่ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งไปหมด ตอนแรกว่าพิจารณาดีแล้ว แต่อยู่ๆไปตกเย็นลมโชยมา แหม ไอตอนดู บ้านนี่ก็ทำเลดูอยู่หรอกแต่ว่าไม่ได้นอนดู ว่าอาทิตย์ขึ้นตกทางไหนลมพัดมาทางไหน ตกเย็นจะทานข้าวไอ้ยา กลิ่นลอยคลุ้งมาเลยแหละ นะข้ามท้องทุ่งท้องนามานะเป็นกลิ่น มูลหมูมูลไก่นะนี้เป็นอาทิ ดังนี้ก็เรียกว่าอยู่ในท่ามกลางมลภาวะอันเป็นพิษ อย่างนี้เรียกว่า ระบบกายภาพไม่ดี ระบบกายภาพที่ดีต้องเป็นถิ่นที่ น้ำไหลไฟสว่างทางดีไวไฟฟรี และมลภาวะไม่เป็นพิษ จึงได้ชื่อว่าเป็นถิ่นที่น่าอยู่น่าอาศัย ประการที่สอง จิตตภาพภาพที่สองจิตตภาพ ถ้าอยู่ที่ไหนจิตใจเบิกบานเพื่อนบ้านดี นะ คนที่อยู่รอบข้างดี นะมีแต่คนดีๆเป็นเพื่อนบ้าน มีการช่วยเหลือเผื่อแผ่ฝากบ้านไว้กันได้ นะ พริกอยู่บ้านเหนือเกลืออยู่บ้านใต้แลกกันไปแลกกันมาก็มีความสุขดี จิตใจผู้คนรอบข้าง เป็นคนใจดีงดงาม พึ่งพาอาศัยกันได้ ดังนี้ก็เรียกว่า จิตภาพ จิตใจดีไม่มีความกังวล แม้ไปไหนมาไหนไม่ได้ล็อกรั้วประตูบ้านก็เย็นใจได้ว่ากลับมา ของยังอยู่เท่าเดิม นั้นแสดงว่า ไม่มีใครมารบกวนทำให้จิตใจของเราเบิกบาน สุขสงบแถมความร่มเย็น นี่ภาพที่สองจิตภาพอยู่ที่ไหนจิตใจต้องดี มีเพื่อนบ้านดี ดังจะเห็นว่า ภาพข่าวที่ออกมา บางทีเพื่อนบ้าน ปลูก ข้าวปลูกต้นไม้ หรือทิ้งขยะ ล้ำมาที่หน้าบ้านเรา ตากผ้าปิดหน้าบ้านเราเลยบางที บ้านเราเนี่ยรับแดดหน้าบ้านเรารับแดด เอาผ้าถุงบ้าง เอา ของที่ไม่บังควรบ้างเนี่ย มาตากหน้าบ้านเราทั้งนี้เป็นต้น ก็ผ่านทะเลาะกันใช่ไหม ปล่อยสุนัขปล่อยหมาปล่อยปล่อยแมว นะมาอึแถวหน้าหน้าบ้านเราก็ไม่รับผิดชอบไม่ทำความสะอาดให้ เนี่ยก็ทะเลาะกัน จิตใจไม่ค่อยดีงาม สถานที่นั้นก็เป็นน่าอยู่เช่นเดียวกันข้อสำคัญ เราไม่ชอบอย่างไรเกลียดอย่างไรเราไม่ควรทำอย่างนั้นกับเพื่อนบ้านเช่นเดียวกัน นี่เรียกว่าจิตภาพ ประการที่สามภาพที่สามก็สุขภาพ ถิ่นณที่ตรงนั้นต้องมีความปลอดภัย ทั้งปลอดภัยในทรัพย์สินชีวิตและทรัพย์สินต้องปลอดภัย เดินทางไปไหนมาไหนดึกดื่นมืดค่ำมีความปลอดภัย ไม่มีโจรภัย ไม่มีอุทกภัย ไม่มีโรคภัยที่ร้ายแรง ถิ่นที่ตรงไหนถ้าหากว่าอยู่แล้วปลอดภัย นะไม่ถูกทำร้ายไม่ถูกรังแก เรียกว่าเป็นถิ่นที่น่าอยู่น่าอาศัย และโดยเฉพาะถิ่นที่ไม่มีโควิด สิบเก้า ยิ่งสบายใจไปใหญ่ ไม่มีใครติดเชื้อร้ายไม่ต้องระแวงระไว นะหรือตัวเราไม่เป็นอะไรไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อนบ้านหรือชุมชนในละแวกนั้น นะก็ไม่มีไม่มีความกังวลใจ ดังนั้นท่านทั้งหลายเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมาก นะที่ เรานั้น จะต้องคัดเลือกเฟ้นถิ่นฐาน บ้านช่องเสียให้ดีๆนะไม่อย่างนั้น เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่มีความสุข ดังนั้นถิ่นที่อาศัยถิ่นที่น่าอยู่อาศัย ก็มีลักษณะสามภาพดังนี้นะ คือกายภาพจิตภาพ และสุขภาพ วันนี้คงจะได้สามภาพเท่านั้นพอ อันเนื่องจากตอนนี้ ระบบสตรีมขัดข้องภาพนิ่งไปแล้ว คงจะคุยธรรมะกันเพียงเท่านี้พอหอมปากหอมคอ ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจสายใหญ่มิตรภาพและมิตรธรรม แฟนๆรายการที่มาชมรายการในวันนี้ ฟังยังไม่เต็มอิ่มแต่เครื่องขัดข้องเสียแล้ว เป็นอนิจจังนะท่านทั้งหลาย นี่เรียกว่าไม่เป็นมงคลแหละ บอกว่าสัญญาณดี Wi-Fi ดี นะ เป็นลักษณะอยู่ในถิ่นที่เหมาะที่สม เป็นถิ่นที่น่าอยู่น่าอาศัย เออสัญญาณ Wi-Fi ไม่ดีซะแล้ว ไม่เป็นสิริมงคลซะแล้ว ก็ต้องขอจบรายการเพียงเท่านี้ ท้ายที่สุดนี้ก็ขออาราธนาบารมีคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นดักใจของชาวพุทธสัพพกุศลบุญบารมีทุกๆประการ รวมเป็นตบะเป็นประวัติปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้สาธุชนคนทั้งหลายจงปราศจากทุกโรคโรคภัย ปราศจากภัยพิบัติอันตรายทุกประการในถึงซึ่งความไพบูลย์งอกงามในชีวิตหน้าที่อาชีพการงาน ครอบครัวของท่านอยู่เย็นเป็นสุขมีความประสงค์จำนงสิ่งใดก็ความประสงค์จำนงนั้น จงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรสความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทุกกันทุกท่าน พบกันใหม่ในคราวต่อไปธรรมะสวัสดีนะ